ยำยาวเยที่เห็นว่าเครื่องเยอะแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอามาวางๆแล้วก็เสร็จค่ะ เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยยังต้องผ่านขั้นตอนการทำต่างๆ โดยเฉพาะหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือตัวน้ำจิ้มเนี่ยนะคะที่ต้องทำนานเป็นชั่วโมงเลยค่ะ จะกินยาวเยให้อร่อยสำคัญคือน้ำจิ้มที่ต้องมีรสเปรี้ยวหวาน ซึ่งต้องพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกพริกแห้งมาแกะเม็ดออก แล้วแช่น้ำจนเริ่มพอง ก่อนนำไปต้มให้เปื่อย ปั่นให้ละเอียด จากนั้นนำไปเคี่ยวกับน้ำตาล เกลือ และน้ำมะขามเปียกอีกรอบ เป็นเวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง จนได้น้ำจิ้มเนื้อเข้มข้น พร้อมสำหรับกินคู่กับผักและเครื่องเคียงในสำรับยาวเย หากไม่ใช่แค่น้ำจิ้มที่ต้องใช้เวลาในการทำ เพราะตามสูตรของแม่รัชนีลิ่มศิลา คนไทยเชื้อสายจีน ในอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนอง ที่ยังสืบทอดการทำยาวเย คือต้องใส่ใจในทุกวัตถุดิบ ทั้งผักบุ้งและปลาหมึกที่ต้องลวกให้สุก ทอดเต้าหู้ให้มีสีเหลืองทอง ส่วนกุ้งก็ต้องชุบแป้งทอดให้กรอบ เพื่อให้กินเข้ากันกับน้ำจิ้มรสเด็ด เพิ่มเติมด้วยไข่ต้ม และโรยหน้าด้วยงาขาวกับถั่วลิสงคั่ว กลายเป็นยาวเย อาหารในความทรงจำของแม่รัชนี ที่จำได้ว่าคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก และยังคงทำกินในครอบครัวอยู่เสมอ ยาวเยเป็นอาหารท้องถิ่นเมืองระนอง ที่เชื่อว่ามีที่มาจากคนจีน ที่ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ในจังหวัดระนอง และทำยาวเยกินกันในลักษณะเป็นอาหารว่าง เพราะใช้วัตถุดิบที่หาได้ทั่วไปในชุมชน แต่ด้วยความที่มีส่วนประกอบค่อนข้างเยอะ ทำให้ยาวเยค่อยๆหายไปจากเมืองระนอง จนกลายเป็นอาหารหากินยาก ที่ยังพอหากินได้ก็เฉพาะร้านอาหารเท่านั้น จนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการฟื้นฟูยาวเยขึ้นมาอีกครั้ง จากความร่วมมือของวิทยาลัยชุมชนระนอง กับกลุ่มคนไทยเชื้อสายจีน ที่ยังสืบทอดสูตรมาจากรุ่นพ่อแม่
เมื่อก่อนนี่คือหมายความว่าในตลาดเนี่ยมีขายอะ แต่เดี๋ยวนี้คือไม่มีแล้ว เนี่ยคืองานมันยุ่งยาก ถ้าเหมือนเราจะทำขายเนี่ยวันนี้เราต้องทำน้ำจิ้มไว้ก่อนละ เพราะมันเสียเวลา ถึงของเนี่ยเราลุกขึ้นตอนเช้ามืดเราก็ลุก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 ก็ทัน แต่ถ้าว่าน้ำจิ้มนี่แหละที่มันใช้เวลา มันเลยไม่ทัน ก็ก็อยากให้นะเด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยเขาสืบทอดไป ให้ให้ให้เขาทำ กินในในบ้านก็ยังดีใช่ไหม ไอ้เรื่องขายนั่นก็มันส่วนใหญ่มันจะเป็นร้านอาหารซะมากกว่า
นอกจากเป็นอาหารที่บอกเล่าเรื่องราวของคนไทยเชื้อสายจีนในระนอง ยาวเยยังกินได้ทุกเพศทุกวัย เพราะมีรสชาติที่ไม่จัดจ้าน และมีความหลากหลายทางโภชนาการ หากการฟื้นฟูยาวเยให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง ก็ไม่ได้ถูกจำกัดว่าต้องทำตามสูตรดั้งเดิมทุกอย่าง เพราะสามารถประยุกต์แต่แปลงวัตถุดิบต่างๆ ให้ถูกปากคนรุ่นใหม่ได้ด้วย วรรณิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน